วิ่งสอยเท้ามาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหต้องปัดออกไปเลยครับ โอ้โหจังหวะยิงลูกนี้นี่ลูกพุ่งมันจะหลวดเลยแหละครับลิเป้ดูอีกครั้งครับสอยเท้ามาแล้วยิงโอ้โห นี่ครับโอ้โหนี่ตรงกรอบเปิดมาอีกทีหนึ่งยังสกัดเอาไว้ได้แล้วยิงสวนด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยหายไปเลยครับโอ้โห1-0ครับ ซัดลูกนี้เด็ดขาด ดูอีกครั้งครับจังหวะนี้ที่เปิดเข้ามาแล้วสกัดกันไม่ขาดครับมาเข้าสายของณัฐายุยิงลูกนี้โอ้โหดูครับ สุดๆแล้วโอ้โหสุดๆ
ณัชนนท์ตั้งป้อมเปิดเข้าไปแล้วบาท่าได้โอ้โหเกือบจะเสียบเสาแล้วครับแต่ว่า super save ครับกฤษชัย เป็นประตูซะแล้วแต่ลูกนี้ โถตัดหน้ามาได้ดีแล้วกำลังจะเสียบมุมแต่ว่ากฤษชัยครับประกบอยู่นะครับ พานุทัศน์กึ่งยิงกึ่งผ่านมาแต่กฤษชัยยังไม่เผลอครับ
สอนตรงนี้พลิกสวยเลยครับไกรสอนยิงด้วยซ้ายครับแล้วโอ้โหบอลพุ่งเสียบตะข่ายอย่างสวยงามครับลูกยิงของไกรสอนรุ่งเรืองครับสุรินทร์ซิตี้ขยับนำห่างเป็น3-0ครับ โอ้โหยิงด้วยซ้ายครับมาดูครับลูกยิงไกลของไกรสอนรุ่งเรืองครับซัดด้วยซ้ายครับตรงนี้บอลพุ่งเสียบตะข่ายอย่างสวยงามครับ โอ้โหยิงผ่าน
กองสกลบอมเข้ามาจังหวะนี้สิทธินันท์พักอกแล้วยิงลูกนี้โอ้โห super save ครับ โอ้โหปัดได้ยังไงครับดูอีกครั้งครับ โอ้โหเดี๋ยวดูน่าจะเป็นอภิวัตนะครับ นี่ครับพักแล้วอภิวัตยิงลูกนี้เน่งๆโอ้โหบอลเนี่ยจะเสีย
บอลเร็วณัฐนันท์ม้วนอยู่แล้วยัดช่องจังหวะจ่ายต่อมาลูกนี้โชต้าหมุนมาแล้วได้กดลูกนี้ปิดโอ้โห ติดเซฟทางณัฐพัฒน์นี่ครับ ดูครับ หมุนมาแล้วขวาซัดลูกนี้ ไม่ปัดนี่ก็เสียบใต้คานครับ
เปิดขึ้นมาจะข้ามแล้วไกลล่าได้ยิงโอ้โหติดเซฟครับมาแล้วช่วยกันเคลียร์มาก่อนครับเกมรับของเกษมบัณฑิตโอ้โหเกือบได้ประตูชัยครับทางฝั่งของมอปทุมครับ กรวิทย์มา super save
ครับอัครพรเลือกยิงไกลลูกนี้โอ้โหต้องปัดทิ้งครับยงอัน โอ้โหบอลมันพุ่งตรงกรอบไปครับบอลสายด้วยแล้วยังไม่จบเสาแรกยัดมาโอ้โห นี่ดูอดุลิขิตครับไหลคืนมาแล้วลูกยิงของอัครพรก่อนนะครับยิงบอลมันสายเลยครับโอ้โหยงอันนี่ต้องปัดทิ้ง แล้วดูจังหวะอัด
เอาบอลลงพื้นได้ ดวลกับณัฐพัฒน์นะครับพรชาดึงเข้าขวาลูกนี้กระชากต่อเรื่อยๆพรชาขวาได้จริงโอ้โห เอาละครับตีเสมอเป็น 1-1 ครับประตูแรกของพรชารอดนาคเรศครับในสีเสื้อของอ่างทองครับโอ้โห แล้วลูกนี้เนี่ยยิงคมมากครับหักข้อไปที่เสาแรกครับกลับมาเท่ากันเลยครับ ทั้งที่เกมนี้เนี่ยทีมเยือนไม่มีทีท่าว่าจะได้ประตูเลยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ เนี่ยครับกระชากมาจากฝั่งซ้ายนะครับเลาะมาเรื่อยๆครับหน้าเขตโทษลูกนี้ โอ้ยิงหักข้อแบบนี้ครับสนั่นก็ไปไม่ทันครับ ณัฐพัฒน์ตามมาจาก